กลับว่า
อืม
สวัสดีนะครับผม
อืม
สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ
อืม
อยู่กับพี่ฉันคนโคกรถไถทองคำ
ดีแล้ว เฮ้ยใช่
<laughs> อยู่กันที่บ้านสมคิดนะครับ วันนี้พี่เอามาเอาเอาอะไรมาทำ
ก็เอาเพลามาทำครับเอาเพลามาใส่หน้าแปลน
ใส่อ๋อแปลงเป็นหน้าแปลนแบบนี้อืมเอาดัมเบล
ครับแล้วก็เอาไอ้ ลง เอา
อ่าดัมเบลอืมอ๋อเอาเอามาทำดัมเบลใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
อันนี้ไปเอาไปลองใช้ครับ
หมดหมดหมดไปเท่าไหร่พี่งบประมาณแบบนี้ทั้งทั้งลูกปืนเราด้วยไหมลูกลูกปืน
ก็ลูกปืนเราครับ
ตัวเดิม
อ๋อลูกปืนเดิม แต่ว่าเอาเอา
ครับลูกปืนเดิมเอามาทำมาตัวนี้เสีย
เอาแค่หน้าแปลนตัวนี้กับ
อ่า
น็อต
ครับผม
แล้วก็ลิ่มเท่าไหร่พี่
พันห้ากับพันสี่ห้าสิบ
รวมรวมค่ากึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ครับผม
อ๋อสอง สองข้าง
สองข้างครับคู่
พันพันสี่ห้าสิบอืมโอเค
กดมา
ถ้าใครจะมาทำก็
ซื้อประกับหมดไปเกินพันนะ น็อตประกับ
โอ้หลายคู่แล้วครับ
มันกินประกับแล้วพี่สยาม
ก็มันมันจะหลวม
มันให้ตัวได้
อ๋อ แต่ว่าผมไม่เคยใช้เนาะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ ก็เลยมาแปลง
ก็เลยลองมาเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อย่างนี้ดู
อ๋อเป็นคือตายตัวเลย
เพราะว่ากลับก็ห้าร้อยห้าสิบแล้วข้างหนึ่งอ่ะ
แต่ว่ามันมันก็ดิ้นไม่ได้แล้วเนาะแบบนี้เนาะผมว่ามันดิ้นไม่ได้
กับห้าร้อยห้าสิบ
ได้ครับข้างหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบแล้วประกับ
แล้วแหละ
อ๋อ
อืมก็คือมันมันมันตายตัวไปแล้วแหละมัน
เนี่ยตอนหนึ่งข้างอ่ะคู่ก็คู่ก็พันร้อยแล้วประกับอ่ะ
อืม
ใส่ลิ่มไปแล้ว ก็คือไม่ไม่ไปไหนแล้วนะ
ใส่ริมแล้วครับ ช่างช่างใส่ริมแล้ว
อืม
อืม
อยู่ไม่อยู่ก็ที่ช่างแล้ว
เอ้ยอ้าวแน่เขาว่าอะไรแน่เขาบอกอยู่ไม่อยู่ที่อยู่ที่ช่างแล้วนะอ่า
อยู่ไม่อยู่อยู่ที่
อยู่ก็ออกติดเลย
ว้า เออง่ายดีเลยโอ้ตาย
เห็นเห็นใครวะเห็นเครื่องพี่ลิง
เออ
พงพงเอ่อพี่ลิงรู้จักเป็นอยู่พี่ลิงพี่ภูมิพี่ภูมินี่นี่นี่
พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิ เชื่อมเชื่อมนี้ติดเออเห็นเห็นลูก
โอ้โหคิดได้ไงอ่ะสงสัยสมคิดแน่เลยใช่ไหม
เชื่อม
ช่างไง
โอ้โห
เออ การเปลี่ยนช่าง
โอ้โหทำโหด
ถ้าเปลี่ยนก็ลำบากหน่อยแหละ
เออ
โอ้โหทำโหดเกิน
เชื่อม เชื่อมตัวนี้ติดเลยนะครับเชื่อม
อ้าวโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับ <laughs> กลับแล้ว มาแต่เช้าแล้ว
เนี่ยเชื่อมเยี่ยมตัวนี้ติดแล้วถอดโมเล่
อ่านี่นี่นี่ต้องดูตัวนี้นี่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  เชื่อมผมเห็นวันนั้นพี่พี่เลี้ยงเขาลงมานะ
พี่ภูมิพี่ภูมิ
พี่ภูมิพี่ภูมิ
อืม
เชื่อมเพาเข้าเวียงเนี่ย
เออ
ติดกับ
โมเล่
อ่าโมเล่ <laughs> โอ้โหคิดได้ไงไม่รู้
อืม แล้วถอดอะทำไง
แล้วถอดไม่รู้
เมื่อสมคิดถ้าเกิดจะถอด
เกียร์
เออ
ออกทำไงต้องเจียออกอย่างเดียวเลย
เดียว
แล้วเจียเขาเขาเชื่อมฝังเข้าไปในอยู่นะ
ใช่ไหม แล้วข้อเครื่องก็ต้องเสียหมดเลย
เห็นเลย
เฮ้ยพอกได้ ไม่มี
อ๋อ
คอกอ๋อ
ปัญหา
แต่ว่า
ถอกมาเยอะแล้วขอ
แต่ว่ามันเชื่อมฝังเข้าไปข้างในจะเจียไงแล้วจะเจียไงเอา
อ่า แล้วแก๊สยังค่อยเป่าเลาะ
อ๋อ
โอ้แต่ว่าถอดได้
ค่อยสะกิดสะกิดออก
มีอะไรแนะนำไหมว่าอย่าไปทำแบบนี้
ออกได้
ไม่
ออกได้โอ้
<laughs> ออกได้อีกเหรอ
แต่จะแพงหน่อยอะ <laughs> ค่าซ่อม
ก็แหมก็แทนที่เออว่าจะห้ามเขาไม่มีอือ
โอ้โห
ยุส่งอีกเออเอา
เฮ้ย
โอ้น็อตตัวสามสิบสี่สิบบาท
อืม
น็อตล็อกนะ
อ๋อเฮ้ยมันริมมันรูดหรือเปล่า ก็ต้องเชื่อมอ่ะ
สงสัยริมมันรูดแหละเออ
อืม ริมริมริมตัวที่ว่าอยู่ติดไอ้ในในโม่น่ะ
เออ
น็อตเขามีมาให้ป่ะ
ฮะ
น็อตใส่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะมาใส่ใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่ไหม
ไม่รู้ใส่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้สังเกต
แต่ว่าเชื่อมติดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอาไปไล่เนี่ยตัวเนี้ยมา
ทีนี้เกียร์มันไม่เข้า
นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่
เออนั่นจะ
มัน
เจ้า เอ็กซ์ เก้า ลงครับ
ไอ้เก้า เอ็กเก้า ปวดติด มีเอ็กเก้าอีก
มีแค่เก้าอีกเหรอ
มีเอ็กเก้าอีกเหรอ มันเป็นไรที่มาถอดกองอยู่เนี่ย
ลิ้นเข้ากองไอ้ดี
เอามันเข้าได้ไง
ทอไม่สนิท น็อตมันยาวเกินลืมดู
อืมหลวมเลย
ฝาก
ไม่หลวม
ฝากไว้เลยนะครับท่อไอดีเนี่ย
ปกติ
อืม
สำคัญมากนะครับ
ทนรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ยัดลูกร้อยยี่สิบใช่ไหม
รู้แล้วมันทนอะ
ไม่ได้
อ่ะทำไม
ลูกลูกมันยาว
ทำไมช่างเขาบอกก็ได้เหรอ
ลูกนี่มันยาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ต้องไปหาก้านแล้วเปลี่ยนเลย
ไอไอตัวไอตัวยันมาร้อยสี่เนี่ย
อืม
เออมีคนถามมาว่าร้อยสี่เนี่ย อัพร้อยหกสิบได้ไหม
ใส่ได้เลยซื้อปอกลองสิมาใส่ได้เลย
ใส่ คือเอาปอกเอาลูกเอาแหวนใส่สวมปุ๊บก็คือใส่ได้เลยไม่ต้องแปลง
หัวเสื้อเดียวกัน
ไม่ต้องแปลงอะไรใช่ไหมอืมนี่ตามนี้นะครับอืมสายยัน
อืม
ต่อได้เลยอ๋อ
มา อืม
ลูกสูบนี่กับ ลูกเดิม
อืม ใช่เดิมหรือ
อืม
ใช่มีรอยอะไร
โอ้โห
แล้วทำไมมีรอยหลบวาล์วอะแล้วก็หลบมาแต่
อะไร
เขาหลบไปจากโรงงาน
โรงงานนะ
แหม
ครับ
โอ้ย
หลบไปจากโรงงาน
หลบเยอะไปหน่อย
ดูนี่ นี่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 ปวกกินลูกสูบเบไม่ร้อยสองวงเลยแหม
โหดมากนะหลังลายมาหลายคนเลยเครื่องเนี้ย
เฮ้มันมันปิดตำนานแล้วเหลือแค่นี้แหละเนี่ยปิดตำนานแล้วนั่นเนี่ย
หลังลายอ่ะ
เออแล้ว แล้วอะไรทั้งเหลืองเนี่ยขี้แมงวันง่ายเกาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขี้แมงวันเกาะ
ทองฝังทองเขาเรียกเขาเรียกถ่วงแคม
ทั่ว เลอะเทอะ ไป ที่มันยกไม่ขึ้นนะมันหนักถังน้ำมัน
เออ
อืม
เอาแค่นี้ยกไหวไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่น่าไหว
โอ้โห
โอ้มันใหญ่อ่ะ น้ำหนักมันทั้งทั้งตัวเลยประมาณเท่าไหร่เดิมๆอ่ะ
เดิมมันร้อยสี่สิบห้าโล
ปกติเราไปอันนั้นอ่ะ
เออที่
แบบไม่มีน้ำหนักแบบไม่มีของเหลว
อ่าไม่มีของเหลวร้อยสี่ห้าโล
เออ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้า
ถ้าติดถ้าติดได้ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว
ห้าโล
แล้วกึ่งโซเดียเหลือเท่าไหร่มอลี
พอเลยเหลือสิบกิโล
มันก็ไม่ถึงมันก็ไม่ถึงร้อยสี่ห้าแล้วเนี่ย
ไม่ถึงครับ
อ๋อ
ออกไปประมาณสิบกิโลอ่ะ
ก็
โมเดลเดิมรู้สึกว่าจะสามสิบสองโลเนี่ยถ่วงเดิมอ่ะไอ้นี่น่าจะอยู่สิบสิบแปดสิบเจ็ดโล
อืม
แล้วก็ชุดเกาะอะไรอีกก็ลดไปหลายโลนะเนาะ
อืม
อืมชุดเกาะก็
เปลี่ยนถังเนี่ยใส่ถังอีกที่แปดแรงอ่ะ
เออ
เติมไม่ไหว
<laughs> มันกินมันเติม
ขนาด
เดี๋ยว
สี่ลิตรนี่เนี่ยโหเติมนะเติม
มันทำไมนะมันเติมไม่ไหว
เออผมจะใส่ถังสองร้อยลิตรเนี่ยใส่ที่โครงไว้เลยเนี่ย
โอ้โห
แต่สามวันเติมหนน่ะ
โอ้ โอ้โห
เออเออเขาได้ดีว่ะเอาถังใหญ่มัดไว้โครงเลย
เออเออเออ เออมันไว้โครงเนี่ยเนี่ยปะมันหางเนี่ยเออเอา
ไม่ต้องกลัวถังเต็ม
เออ
เออเขาท่าดีเหมือนกันไล่เบาไง
ปิดตำนานไปแล้วนะครับตอนนี้ว่าจะขายมั้งขายอันนี้สองร้อย
อืม
อันนี้
ขาย
ผมว่าจะขายสักสี่หมื่นนะครับ
ร้อย ขายเท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ซื้อมาสามหมื่นห้าครับ
ซื้อมาสามหมื่นห้าแต่งให้พร้อมไหม
อ่า อ่า
สี่หมื่นแต่งให้พร้อมถ้าเกิดมีคนเอาจริงอ่ะ
ไม่ไม่คือเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วมาเช็คดูแล้วสองปี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ถ้ามีคนเอาจริงๆต้องขายเขานะ
อ้าวขายก็ซื้อใหม่สี่หมื่นนะ
เออเอา
เอาสี่หมื่นไปเลย
เออสี่หมื่นนะ
อ่าเอาไปประกอบเองด้วย
อืม
อ่าเฮ้ยต้องทำให้เขาดิ
โอ้ ประกอบไปเขาเดี๋ยวพร้อมใช้อ่ะ
เออพร้อมใช้
อ่ามีคนซื้อจริงนะ
อ่าถ้ามีคนซื้อต้องขายเขานะบอกแล้วนะเนี่ยทักทักมาสมคิดได้นะครับ
อืม
Facebook สมคิดซาวนะครับ
อืม
สี่หมื่นถ้าใครสนใจนะครับ
พร้อมใช้
อ่าพร้อมใช้
แต่ย้ำนะผมซื้อมาสามหมื่นห้า
ก็ซื้อมาสามหมื่นห้าก็แต่งแล้วไงแต่งแล้วอ่ะ
ก็ซื้อไม่ได้ถูกอ่ะ
อ่า
อ่าเผื่อมีคนสนใจไงเออ
เออ
ชุดเกาะครบ
ชุดเกาะอยู่ครบ
ครบหมด
อืม ถ้ามีคนสนใจก็เนี่ยทักมาสมคิด
อืม
มัน
เลยนะครับ
ขาย
ใส่ไม่ได้ชุดเกาะ
ทำไม
นี่เก่า
โอ้โห
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเก่า อืมไม่เอาฮาใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงกันที่เก่า
เออแล้วก็ประกอบคืนแรงเหมือนเดิม
โอ้โห ไม่ต้องห่วงในเรื่องนั้น
สี่หมื่นเนี่ยนะสี่หมื่นพร้อมพร้อมแรง
หลังลาย
ถึงก็ตาลายมานั่งมองล้ออ่ะ
แม่
หลังวะ
เออถ้าใครสนใจก็อย่างที่ผมบอกทักไปเลยสี่หมื่น
นี่ก็จะมายัดแขมเหมือนกันนั่นเนี่ย
แต่ว่าซื้อมาสามหมื่นห้าเดิมๆ
ทำแคมเลยอ่ะ
อืม
อ่า บอกจะจากได้สูตรพิสันนี่ก็
เนี่ยนะ
เออ
รถใครเนี่ยบอกชื่ออะไรไหมเนี่ย
รถ ตัวหนึ่ง
ทำไมถึงอยากอยากได้สูตรพิสันพิสันยังจะเอาสูตรใหม่แล้วนะ
เออพี่
เขาบอกมันแรงดีมันระเบิดได้ว่ากันนะ
เออหรือมันจะจริงวะเนี่ย
แต่เป็นแรงไม่ระเบิดนะว่ากัน
อืม
เออเอา จริงไหมพี่สัน
จริง
มันแรงจริงนะ
อ่า
แรงจริงตุ้มยังขาด
<laughs> อย่าขาดบ่อยสิสีเขียวอะไรนะ
เขียวเหนียวซับ
ปีนี้ไม่ได้กินแล้ว
เขียวละลายซับ
เขียวละลายซับ
<laughs> เออเอา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ใหม่ไง
อะไรอ่ะ
ไฟออกสองท่อ
เออเอาเดี๋ยวจะรอด้วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไฟออกสองท่อแล้วก็จะมี
แล้วก็จะมีน้ำมันออกใต้ถัง
อันนั้นถังรั่ว <laughs> จะเอาน้ำมันออกจากถังอันนั้นถังรั่ว
น้ำมันเครื่องอ่ะ
เออเออน้ำเว้ยอ่างแตกอืม
น้ำมันเครื่องออกใต้ท้องอ่ะ
อืมแหมสเต็ปสเต็ปอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยดีๆทั้งนั้นเนี่ยถังแตกอ่างรั่วอะไรก็ว่าไป
อืม
อ้าวแล้วเครื่องใครมากองกันน่ะ
แล้วเครื่องใคร
อ้าว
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 ไม่รู้
อ้าว
อ้าว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อ้าวเอาแล้วสิ
อ้าว
มีสารมาไง นึกเขาลืมมาไป
อ้าว
เขาลืมเปล่า
นี่นะครับไม่รู้เครื่องใคร
ประกาศหาเจ้าของเครื่องเลยกับเจ้าของโครงอ่ะ
อ้าว
เครื่องกับโครงอ่ะ
เออด่าขายพร้อมโค้ง
อืม
ไหนโค้งไหน
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาก็ไม่เอาแล้ว
เออเครื่องด้วย
เรา
อ๋อเครื่องเขาไง
เราจะขาย
อ๋อ ไม่เครื่องเขาก็มาทำใช่ไหม
เครื่องขายไม่รู้
อ้าวเว้นแล้วเอา
ขายหมื่นห้า
อืม
ได้ไหม
อืม
ฝากขายด้วยนะเครื่องเจ้ากำลังแปดห้านะ
เนี่ยนะ
นู่นขายหมื่นห้า
ของใคร
เจ้าพลังแปดห้าขายหมื่นห้า
อ่าเอาข้อละเจ็ดพันกว่าแล้วอ่ะ
โอ้โห เจ้าพลังแปดห้าขาย ขายหมื่นห้าโอ้โห
ของใหม่
หลับหูหลับตาขายเนี่ย โอ้ของใครเนี่ย
ฮะ
ของใคร
ของลูกค้า
เออของลูกค้าไปขายเขาอีกอืม
พ่อเจ็ดพันห้าเลยเหรอ
ยิ่งข้อเจ็ดพันห้าเรื่องแปดแรงเลย
โอ้แล้วทำไมไม่ไปซื้อเครื่อง
อืม
ก็เครื่องไงก็ต้องขายทั้งหมื่นห้าขึ้นไง
ทำไม
ก็ข้อมันเจ็ดพันห้าแล้วอ่ะ
โอ้ไปใช้ก่อนเท่างั้นนะเราใช้ให้เก่าๆแล้วค่อยมาขาย
โอ้โห
โหขายแพงอ่ะ
ก็ทำไมไม่ไปซื้อเครื่องใหม่มาเลย
แต่แต่ตัวเนี้ยสี่หมื่นแน่นอน
อืม
ซื้อมาสามหมื่นห้าแต่งให้ครบขายสี่หมื่น
อืม
อืมแล้วมีมีอะไรแถะ
มันมีปัญหาอย่างเดียวตอนเนี้ย
อ่ะ
คันเร่งอ่ะ
เบาไม่ได้
มันโดนไม่ได้
มันแรง
มันโดนพืดพืดโอ้โห
โอ้โห ไม่เหมาะสำหรับคนแก่แน่นอน
ไม่ได้ไม่ห้ามใช้เชือกกระตุกเด็ดขาดเลย
อืม
ถ้าปั่นเอาไปปั่นบรมหมูน่าจะดีนะ
ตอนเร่งอ่ะ เออ
อืม
แป๊บเดียวต่อปูปูน
เคยปั่นทีสิบสามตัว
โอ้ยป่านที่สิบสามตัว โอ้โห ยิ่งคุยยิ่งหาสาระไม่ได้เลยเออ เอา
ทีละสิบสามตัวเลยเหรอ
เออเอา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 ได้ยอมเขา โอเคนะผม เดี๋ยวยิ่งคุยมันมันยิ่งคุยมันยิ่งเลอะเทอะไปใหญ่ไปเรื่อยเฉยเลยโอ้
อ๋อแม่บัวต่ออ่ะ
สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุยไปเดี๋ยวหลอนแน่นอน <laughs> สวัสดีครับ